นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ต้องระดมขุนพลหัวกะทิของพรรคเพื่อไทยไปเปิดเวทีปราศรัยใหญ่ใน3เขตเลือกตั้งของจังหวัดพิจิตรภายใต้นโยบายแก้หนี้และเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรหวังที่จะดึงฐานเสียงของกลุ่มคนเสื้อสีและเกษตรกรซึ่งอดีตเคยสนับสนุนพรรคไทยรักไทยให้กลับมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยกลับมาครองพื้นที่ทั้ง3เขตเลือกตั้งของจังหวัดพิจิตรอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากการเลือกตั้ง2ครั้งที่ผ่านมาพ่ายแพ้ให้กับบ้านใหญ่อย่างตระกูลภัทรประสิทธิ์และขจรประสาทซึ่งย้ายไปซบพรรคภูมิใจไทย แต่ว่าสนามจังหวัดพิจิตรพรรคที่มองข้ามไม่ได้ก็คือพรรคกล้าธรรมที่ส่งเสหิคือนายหิมาลัยผิวพันธ์เพื่อนรักของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาวางแผนยุทธศาสตร์ และอีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคประชาชนค่ะแม้ว่ายังไม่เคยปักธงในจังหวัดพิจิตรได้แต่ว่าแกนนำพรรคก็แวะเวียนมาช่วยหาเสียงอยู่บ่อยๆนะคะ โดยเขตเลือกตั้งที่1เจ้าของเก้าอี้เดิมก็คือนายภัทรพงษ์ภัทรประสิทธิ์จากพรรคภูมิใจไทยยังแข็งแกร่งในเขตเทศบาลเมืองพิจิตรและได้รับแรงหนุนจากนายประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์เป็นอาค่ะในการดึงคะแนนจากกลุ่มพ่อค้านักธุรกิจในพื้นที่รวมถึงฐานเสียงจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่บ้านใหญ่ภัทรประสิทธิ์ใกล้ชิดมาอย่างยาวนาน ส่วนพรรคเพื่อไทยก็ส่งนายพงศักดิ์เหลืองวิจิตรคนนี้เป็นหลานชายของนางสาวสุนีเหลืองวิจิตรอดีตเลขาธิการพรรคเพื่อไทยสายตรงบ้านจันทร์ส่องหล้านะคะรวมถึงเป็นแกนนำนปช.ภาคเหนือตอนล่างด้วย โดยเจ้าตัวและนางสาวสุนีก็มีแรงหนุนจากสอบจ.สายบ้านใหญ่เหลืองวิจิตรและฐานเสียงเดิมของพรรคไทยรักไทยรวมถึงกลุ่มคนเสื้อสี แต่สนามนี้ก็ไม่สามารถมองข้ามนายไกรรินทั่งทองจากพรรคประชาชนค่ะเพราะว่านามสกุลทั่งทองเป็นผู้จำหน่ายเครื่องจักรกลทางการเกษตรรายใหญ่ในจังหวัดกว้างขวางในหมู่ชาวนาและเกษตรกรในเขตอำเภอเมืองและอำเภอวชิระบารมีประกอบกับแรงหนุนของกลุ่มคนรุ่นใหม่และกลุ่มเกษตรกรที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง ส่วนเขตเลือกตั้งที่2เจ้าของเก้าอี้อย่างนายวินัยภัทรประสิทธิ์จากพรรคภูมิใจไทยเจอคู่แข่งที่ประมาทไม่ได้อย่างนายภูดิตอินทรสุวรรณพรรคเพื่อไทยคนนี้เป็นอดีตสสที่นายสมศักดิ์เทพสุทินทุ่มช่วยสุดตัวล่าสุดเจ้าตัวก็เดินเท้าเคาะประตูบ้านในตลาดตะพานหินและชุมชนพร้อมใจซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่แชมป์เก่าเคยประมาทค่ะ ส่วนผู้สมัครอีกคนหนึ่งก็คือนายชัยณรงค์คล้ายเนียมจากพรรคประชาชนที่ได้คนรุ่นใหม่และคนที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงมาหนุน ไปดูต่อที่เขตเลือกตั้งที่3เจ้าของเก้าอี้เดิมคือนายสิริวัฒน์ขจรประสาทจากพรรคภูมิใจไทยทายาทของพลตรีสนั่นขจรประสาทนักการเมืองชื่อดัง แม้บารมีสะสมและมีฐานเสียงเดิมของพ่อจะแน่นนะคะแต่ว่าครั้งนี้เจอกับคู่แข่งที่ประมาทไม่ได้อย่างนายสุรชาติศรีบุษกรจากพรรคกล้าธรรมคนนี้เป็นอดีตสจและสสสมัยพลังประชารัฐซึ่งได้แรงส่งจากร้อยเอกธรรมนัสร่วมกับเสหิมาลัยในการเจาะฐานหัวคะแนนระดับปฏิบัติการและแรงหนุนจากโครงการภาครัฐ ยังไม่หมดค่ะมีคู่แข่งอีกคนหนึ่งก็คือนายภัทรกับด่านรุ่งโรจน์จากพรรคประชาชนคนนี้เป็นอดีตสจหลายสมัยซึ่งได้รับแรงหนุนจากเสื้อสีในพื้นที่และกลุ่มคนรุ่นใหม่ด้วย ไปถามภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรบางส่วนค่ะ มองว่านโยบายของพรรคการเมืองยังไม่โดนใจ จึงยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่ต้องการให้หลังการเลือกตั้ง มีนโยบายมีวาระที่ต้องทำแบบเร่งด่วน ก็คือการแก้ราคาข้าวที่ตกต่ำแต่ว่าราคาปุ๋ยสูงและเรื่องของปากท้อง
ครับอยากให้ช่วยเหลือเรื่องราคาข้าวแล้วก็ช่วยเหลือ ด้านปุ๋ยยาให้ลดลงไปสักหน่อยนึง ปุ๋ยลดลงไปสักลูกละ200ก็ยังดี เนี่ย
ตอนนี้แย่แล้ว
ครับตอนนี้แย่ชาวนา
แล้วตอนนี้ลุงมีพรรคในดวงใจยังครับ
ตอนนี้ยังครับ ยังไม่รู้จะเลือกพรรคไหนดีเลย
ต้นทุนสูงแล้วเรามาปรับราคาขึ้นเงี้ยเขา ก็ขายไม่ค่อยได้ถ้าสูงอะเนาะ อย่างเราขาย25เงี้ยมาขาย30 35บางคนก็บ่นแพงอะไรประมาณเนี้ยก็จะเอาราคาเดิมแต่เขาไม่รู้หรอกว่าน้ำตาลขึ้น ผลไม้บางอย่างก็แพงขึ้น ถ้าไม่ใช่หน้าเขาอะนะ ค่ะ
ก็ต้องให้เขาปรับต้นทุนลดลง
ใช่ค่ะ
สำหรับพื้นที่จังหวัดพิจิตรในปี 2569 จะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้น 429,278 คน ในจำนวนนี้จะเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกอายุระหว่าง 18-19 ปี 12,321 คน หรือคิดเป็นร้อยละ 2.87 ของผู้มีสิทธิ์ทั้งจังหวัดค่ะ